สวัสดีจ้า ไม่ได้ขึ้นไลฟ์ ขอประทานโทษด้วยนะจ๊ะ ติดธุระจ้า เป็นไงมั่งเมื่อคืน คอนเสิร์ตลูกสาว ฝนตกไม่ใช่เหรอ แต่ก็ปังนะ อุ้ย อุ๋งอิ๋งน่ารักมากเลย ฝนตกก็ใส่ชุดกันฝนแล้วก็เต้นดุกดิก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  น่ารักมาก สุดยอดมาก พ่อลูกคู่บุญคู่บารมี หนังคายอ้อก็ปังๆ พันล้าน มาลัยลูกสาวก็แตกวันนี้ แตกระเบิดระเบ้อ อุ้ย พรุ่งนี้ขอ 300,000 ว่าซ่าน พี่น้องเอ๋ย <laughs> วันนี้ 200,000 กว่าใช่ไหมล่ะ วันนี้ 200,000 200,000 เท่าไหร่อ่ะ มาลัยแตกอ่ะ สุดยอดของแท้ อุ้ย ของแท้เด้ บ่จกตาเด้ คนดูก็หมื่น น้องกรรชัยไลฟ์วันนี้ก็ FC มหาชนก็ไปให้กำลังใจล้นหลาม ไปให้กำลังใจ อันเนี้ยพี่รันก็เดิน เลิกงานไวนะวันเนี้ย งานก็ยุ่ง ปวดหลังก็ปวด ขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะ ไม่ได้ขึ้นไลฟ์จริงๆ แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงไม่ได้ อาจจะไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะพรุ่งนี้อะ ไปขึ้นวันอังคารนู่นแหละ น่าจะเป็นวันอังคารนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ เมื่อวานวันเสาร์ พรุ่งนี้วันจันทร์ พรุ่งนี้วันจันทร์ อาจจะได้ขึ้นไลฟ์หรือไม่ได้ขึ้น ถ้าลงคลิปวันนี้ก็ช่วยไปดูคลิปให้ด้วยนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็น แต่เมื่อวานนี้ฝนตก ฝนตก ไม่รู้ว่าทำการแสดงหรือเปล่า แต่เห็นลูกสาว เห็นบอกว่า เลิกตี 1 ไม่ใช่เหรอ ก็คนเต็มอาญาน่ะ ก็น่านะ ลูกสาวก็ไลฟ์สด แม่เฟิร์นก็แตก มาลัยก็แตก พรุ่งนี้ก็ 2 ทุ่ม น้องกรรชัยก็บอกพรุ่งนี้ 2 ทุ่มไปเจอกันที่เดิม ขอ 300,000 <laughs> โอ้โห นะ ถูกหวยรวยเบอร์ก็แล้วกันเด้ สู้ๆ หนังคายอ้อ พ่อโจก็ปังๆ พันล้าน ลูกสาวก็มาลัยวันเกิด วันเกิด แล้ววันที่ 10 เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน วันที่เท่าไหร่ 24 24 ม่วนอุ้ยปุ้ย บันเทิงศิลป์ อย่าลืมนะคะ โอ้โห พี่รันว่า มาลัยอุ๋งอิ๋งเนี่ยตื่นเต้นมากเลย แล้วน้องกรรชัยนี่ก็ โอ้โห สุดยอดมาก FC ช่องน้องกันไปรวมกันที่ช่องน้องกรรชัยอ่ะ ไปรวมพลังกันที่ช่องน้องกรรชัยอ่ะ เวลาขึ้นไลฟ์สดทีหนึ่งอ่ะ แล้วก็ให้มาลัยลูกสาว น้องกรรชัยวันที่ 4ขึ้นบ้านใหม่ ขึ้นบ้านใหม่น้องกรรชัย วันที่ 4นะ <coughs> พี่รันก็เห็นไหมล่ะเสียงก็เริ่มเปลี่ยนอะ มาลัยน้องกรรชัยไม่ใช่มาลัยน้องกรรชัย วันที่ 4ขึ้นบ้านใหม่น้องกรรชัยแล้วก็ วันที่ 4ก็บ้าน พ่อสงกรานต์ ย่าสุภาพ ทำบุญพ่อสงกรานต์ แล้วก็หนังคายอ้อ ใครอยากจะซื้อบัตร กลุ่มปิด ก็ไปซื้อได้เลยนะคะ149 บาท 0619393915 ไปเลยจ้ะไปซื้อกันได้เลย แล้วก็ บัตรหนังคายอ้อบัตรแข็งรู้สึกจะบัตร150 บาทหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะ บัตร150 บาท แล้วก็เสื้อคายอ้อด้วย200 กว่าบาท แต่พี่รันมีแล้วล่ะ พี่รันมีแล้ว ไปให้กำลังใจกันเยอะๆไปอุดหนุนกันเยอะๆแล้วก็รัตนาพรแบน ลูกสาวไปเห็นลูกสาวที่ ไปเล่นคอนเสิร์ตอ่ะ วันนี้รู้สึกวันที่21 20 21 22หน้าเวทีคนก็เต็มไอ้เนี่ยถ้าฝนไม่ตกนะ ถ้าฝนไม่ตกคนก็เต็มแน่นอนเลย สุดยอดมากอ่ะ อุ๋งอิ๋ง ลงทัวร์กรุงเทพน่าจะ สามงานปิดฤดูกาล แต่วันนี้มาลัยจริงๆเลยนะขนลุกนะมาลัยลูกสาวอะ มาลัยอุ๋งอิ๋งอะ น้องกรรชัยขึ้นไลฟ์อะ แล้วลูกสาวก็นั่งอยู่ด้วย ไม่รู้ไปไลฟ์ที่ไหน 2 ทุ่ม <laughs> เดี๋ยว พี่รันขึ้นไลฟ์ก็เข้ามาทักทายกันในไลฟ์นะจ๊ะ FC สายที่ 1กลุ่มพลังเงียบ ขอบคุณทุกกำลังใจ ดูแลสุขภาพด้วย FC แถวชายแดน FC สปป.ลาว FC สปป.ลาวแล้วก็ FC ไทยแถวชายแดนก็ดูแลสุขภาพด้วยนะ ระวังสุขภาพระวังตัวด้วย ตอนนี้การเมืองบ้านเรามันกำลังเข้มข้น สุดยอดมากอ่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนและทุกหน่วยทัพ นี่อากาศญี่ปุ่นดีมากเลยเห็นไหมล่ะลมพี่รันชอบอ่ะ ตอนนี้อากาศตอนนี้กำลังโอเคเลยแหละลมเห็นไหม พี่รันชอบแบบเนี้ยเดินออกตอนนี้เดินออกกำลังกายนะ เลิกงานเสร็จเดินออกกำลังกาย ลูกสาวน่ารักมาก อุ๋งอิง เวลาฝนตกน้องก็แย่เดินเล่น จูงน้องอลิสอ่ะ น้องอลิส อลิสก็น่ารักมาก ติดพี่อุ๋งอิง เขาไม่ได้เจอกัน2-3 วัน เวลาเขาเจอกันเขาก็น่ารักมากเลย แล้วก็ อุ๋งอิงก็จูงแขนน้องอลิส ทุกคนก็ดีใจ เวลาเจอกันทีพ่อโจด้วย แล้วก็น้อง YouTube ด้วย น้อง YouTube ก็น่ารักมาก YouTube อ่ะ พ่อโจก็ ดูแลสุขภาพปังๆพันล้านนะจ๊ะหนังคายอ้อ แล้วก็เสื้อรัตนาพรแบรนด์ เสื้อรัตนาพรแบรนด์ก็ปังๆ ลูกสาวก็ปังๆ มาลัยก็ปังๆนะ ตื่นเต้นมาก มาลัยน้องมากรรชัยไลฟ์สดอ่ะ วันนี้ไลฟ์สดอ่ะ โอ้โห คนเข้าไปเยอะมากเลย พี่รันเปิดดูนะ ไม่ได้ไปคอมเมนต์หรอกทำงาน ทำงาน แล้วก็โอเค ปิดฤดูกาลก็วันที่ 17 กรกฎาคม วันที่ 13 กรกฎาคม วันเกิดลูกสาว แล้ววันที่ 4 กรกฎาคมบ้านน้องกรรชัยขึ้นบ้านใหม่ แล้วก็งานพ่อสงกรานต์ แล้วก็ 13 ลูกสาวก็ 13 กรกฎาคม ไปรายการหม่ำโต๊ะเดียว 16 ก็รายการ ไม่หมดหนี้ ปังๆแน่ ช่วยกันไปถล่ม โอ้โห รอดู รอวัน รอดู รอเชียร์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์นะคะ ฝากดูคลิปด้วย เดี๋ยวไงถ้าพี่รันขึ้นไลฟ์ก็เจอกันนะคะ ขอบคุณมากจ้ะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย